สวัสดีครับพบกับข่าว Funny News ทุกต้นชั่วโมงกับผมหนุ่มน้อยไร้รอยตีนกาปัญญาปัญญากตัญญูครับในต้นชั่วโมงนี้ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬาประเภททดสอบกำลังกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับแหมเป็นกีฬาท้าทายซะเหลือเกินแหมท้าทายครับกีฬาชนิดนี้เขาเรียกกันว่ากีฬาบันจี้จัมป์หรือว่าดิ่งพระสุธานั่นเองนะครับนี่เป็นการดิ่งพระคงคาแทงหน้ากว่านะครับไปดูกันเลยทีเดียวนะครับนี่แหละครับกีฬาที่ว่านี้พ่อหนุ่มคนนี้แหละครับแหมกำลังจัดการกับอุปกรณ์ที่กำลังจะเล่นกันแล้วครับดูนะครับเขากำลังจะกระโดดลงมาแล้วครับยกมือให้คนดูสักนิดหนึ่งดูนะครับกระโดดลงมาแล้วครับนี่คุณผู้ชมสังเกตข้างล่างดีๆนะครับเมื่อเขาลงไปถึงแล้วโอ้โหโอ้ยเจ้าชาละวันตัวเบ้อเริ่มเลยเสียวโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ดีตัวขึ้นมาแทบไม่ทันเกือบไปแล้วครับเกือบไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีโอ้โหอาไปดูภาพช้าๆกันอีกสักครั้งนะครับโอ้โห เสียวกันอีกสักหนึ่งรอบแหมเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียวนะครับมาแล้วครับอุ้ยทำเอาปัญญากตัญญูใจหายใจคว่ำเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแหมดิ่งพระสุธาเอ้ยเขาเรียกว่าดิ่งพระคงคามากกว่านะครับมาถ้าแบบนี้นะครับโอ้โหไม่ต้องเรียกปัญญาไปเล่นด้วยนะครับโอ้โหแต่อย่างนี้ก็บอกว่ารับรองไม่แจ๋วพบกับข่าว Funny News ได้ใหม่ต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ